ทำไมถึงห้ามซื้อรถตามสภาพ คำถาม เราซ่อมรถเป็นใช่ไหม เรารู้จากร้านอะไรใช่ไหมเรารู้ราคาอะไรใช่ไหมเรามีเวลาใช่ไหม คำตอบอยู่ในคำถามนี้นะครับ ถ้าเราไม่มีเวลาถ้าเราไม่รู้จากร้านอะไรถ้าเราไม่รู้ว่าร้านไหนทำอะไรบ้าง รถหนึ่งคันนะครับ ร้านช่วงล่าง ร้านยาง ร้านเจียจานเบรกผ้าเบรกร้านไดนาโม ร้านต่อทะเบียนตรวจตลอเราอยากไปแบบนั้นใช่ไหมครับร้านอะไรอู่สีอีกหนึ่งอู่ จบที่เดียวคืออะไรอย่าซื้อรถตามสภาพครับซื้อที่ไหนก็ได้แต่ต้องให้ร้านนั้นทำให้เราเรียบร้อย ซื้อรถไปใช้อย่าซื้อไปซ่อมอย่าเอาเวลาทั้งหมดไปกับการซ่อมรถเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายแฝงที่เราต้องจ่ายเองมากกว่า 200% ครับ ทำไมต้อง มีห้อยยกรถ ทำไมต้อง ถอดจานเบรกมาเจียเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ มีใครมองรู้ไหมครับว่าในเนี่ยเบรกเหลือ 40 50 60% ไม่มีเว้นแต่ว่าถอดต้นดูดิ ถ้าถอดแล้วดูดิบอกซิว่าเก่า อย่างนี้นะครับไม่ผ่านเพราะอะไรเพราะผ้าเบรกบางต้องเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ นี่ ยางแบบนี้ ปีได้ ปีอะไร ยางปี24ปีได้นะ ยางปี24แต่มุมเฮียดอกยางไม่ผ่าน มองข้างนอกนะต้น มองข้างนอก ยางดอกเยอะมากเลยพอถอดมาปึ๊บกินในอย่างเงี้ยไม่ผ่าน ต้องเปลี่ยนนี่ จานเบรกถอดไปเจียผ้าเบรกเปลี่ยนใหม่ เช็คช่วงล่างใหม่ ต่อให้รถใหม่ขนาดไหนก็ตามนะครับ เช็คใหม่หมดทั้งคัน ไม่มีความรู้ไม่รู้เรื่องอะไรไม่มีเวลาไปทานร้านต่างๆ ที่นี่ที่เดียวจบรถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย